เข้ามาฉลองแชมป์กันนะครับอาร์เจนตินาแชมป์โลกสามสมัยเข้ามาฉลองแชมป์กันให้กระหน่ำฉลองก่อนใคร เอ็มบัปเป้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยแค่กีฬาน้องแค่กีฬา ตอนร้องเพลงชาติยิ้มนะเอ็มบัปเป้อะ เข้ามานะครับฉลองแชมป์โลกกันนะครับอาร์เจนตินานะครับฟ้าขาวนะครับว่าที่แชมป์โลกสามสมัยนะครับและแชมป์โลกฟุตบอลโลกที่โดฮานะครับอาร์เจนตินานะครับเข้ามานะครับแชมป์โลกครับมาฉลองแชมป์กันหน่อยนะครับใจจริงคือชอบอังกฤษนะครับแต่ว่ามึงชนะอังกฤษกูก็เลยต้องแช่งกันหน่อยแล้วก็อยากให้เมสซี่เป็นแชมป์โลกสักครั้งในชีวิตอาร์เจนตินาเนี่ยรองจากอังกฤษอยู่แล้วแจมๆเลยอาร์เจนตินาเต็มๆเลยวันนี้เอาขอเสียง FC อาร์เจนหน่อย อาเจนพิมพ์หนึ่งกดหนึ่งมาอาเจนพิมพ์หนึ่งแล้วก็แจกเสื้อด้วยแจกเสื้อแต่ไม่มั่นใจว่าแท้ไหมนะครับเพราะแจ็คแฟนฉันให้มา เข้ามาพันหนึ่งร้อยคนตอนนี้พันหนึ่งร้อยคนเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย เข้ามาพันสี่แชร์หน่อยแชร์แชร์กันหน่อยอาเจนแม่งเล่นดีจริงๆวันนี้อาเจนเล่นดีมากเปลี่ยนแผนนะเอาดิมาเรียมาตอนแรกผมก็ยังแบบว่ายังเอ๊ะนะว่าแบบเอ้ยดิมาเรียมึงลงมาทำไมวะเพราะว่าเป็นตัวสำรองแบบหลายนัดเลยไงแต่พอลงมาวันนี้เล่นดีเลยยิงหนึ่ง assist หนึ่งครับดิมาเรีย สองพัน คนครับ สองพัน คนนะครับมาครับพิมพ์หนึ่งมานะครับพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวแจกเสื้อด้วยตัวนี้นะครับพิมพ์อาเจนนะครับตามด้วยอะไรก็ได้นะครับในโพสต์เมื่อกี้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกรดสนามศุภอันนี้ผมขอโทษนะเพราะว่าแจ็คแฟนฉันเขาเอาให้ผมมาผมไม่ได้ซื้อเองนะอันนี้ผมไม่รู้ก็เลยไม่กล้าการันตีอารมณ์ดีเฮียอยากแจกของ FC แจกเสื้อบอลแม่งสักตัวด้วยมีเสื้ออะไรแจกบ้างอารมณ์ดีจริงๆ คือไม่ได้แทงด้วยนะผมอะกับอาเจนวันนี้ไม่ได้แทงด้วยแต่ว่าเล่นกับเพื่อนผมไว้ว่าเลือกคนละสี่ทีมเพื่อนผมมาเลือกเอ่อบราซิลเลือกเบลเยียมเลือกสเปน เลือกฮอลแลนด์ส่วนผมมาเลือกอังกฤษเลือกอาร์เจนตินาเลือกโปรตุเกสแล้วก็เลือกเยอรมันถ้าเกิดทีมที่ใครเลือกได้คนละ ห้าหมื่น บาทแต่ ห้าหมื่น บาทเอาไปทำบุญวันนี้อาร์เจนตินาชนะใน ห้าหมื่น เนี่ยผมทำบุญเดี๋ยวรอดูเลยทำบุญอะไรทำบุญจริง ใส่ใจเลยเพราะไม่อยากเล่นการพนันวันนี้จัดอาร์เจนมาก็ยินดีด้วยกินเต็มครับเพราะราคาเหม่อเหม่อ พิมพ์มาพิมพ์มาอาร์เจนนะครับสุดจัดนะครับอาร์เจนสุดจัดอาร์เจนเล่นดีมากนะครับครึ่งแรกนี่คือแบบว่าเล่นแบบโคตรดีเลยฝรั่งเศสแทบไม่มีโอกาสยิงเลยนะเพื่อนเนาะไม่มีโอกาสยิงเลยฝรั่งเศสไม่ไม่มีโอกาส โอกาสยิงศูนย์ครั้งอะฝรั่งเศสอะแต่ก็ไม่แน่ว่ะพวกบอลเนี้ยเพราะอาร์เจนอะก็ประมาทไม่ได้เพราะเคยนำมาแล้ว สองศูนย์ กูกลัวถ้ามันจะโดนโดนไวอะถ้ามันโดนไวเดี๋ยวแม่งแบบแม่งลวนนะอาร์เจนตินาแต่ครึ่งแรกเล่นดีจริงเอ็มบัปเป้ไม่มีโอกาสยิงเลยอะครึ่งโอ้โหลูกแรกดูโอ้โห โอ้นี่ลูกสองดิมาเรียสถิตินะสถิติครึ่งแรกนะครับครองบอลนะครับอาร์เจนครองบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งเศส สี่สิบเอ็ด นะจำนวนยิงนะครับยิงทั้งหมดอาร์เจนยิงไปหกฝรั่งเศสยิงศูนย์ เข้ากรอบอาร์เจนสามได้มาสองลูกฝรั่งเศสศูนย์ครับถ้ากูเป็นโกครับไม่เข้าไอ้เหี้ย เพราะกูเป็นโกอาร์เจนอะยิงกูไม่ได้เพราะมันไม่ไม่มีโอกาสไงอาร์เจนดีจริงบุกเนี่ยเริ่มครับใช่ครับจริงๆนะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เชียร์อาร์เจนตินาเลยนะผมอะเพราะว่าผมมันมีภาพจำกับอาร์เจนตินาสมัยฟองเก้าแปดนะที่อังกฤษอะเจออาร์เจนใช่ไหมแล้วก็ตอนนั้นนะแพ้ลูกโทษเราก็จำมาว่าแบบว่าอาร์เจนเป็นโจทย์กับอังกฤษอะไรเงี้ยแต่พอตอนหลังเราชอบเมสซี่ไงตอนนี้เราเชียร์เมสซี่แล้วเราก็เลยแบบคิดว่าในชีวิตเนี้ยอยากให้เมสซี่เขาแบบว่าได้ถ้วยบอลโลกเว้ยมันจะได้ครบครบสักครั้งในชีวิตเขาอะแต่เมสซี่จ่ายเนียนมาก เมสซี่ในเวลาแม่งแบบจ่ายบอลนี่คือแบบเหมือนเล่นเกมอะนะจ่ายแบบโอ้โหเหมือนเบาๆอะแต่บอลแบบไหลสวยใช่ไหม ทีมที่จะ act ที่สุดอะ ในครั้งนี้ก็คือซาอุ ทีมที่จะ act ได้ที่สุดอะในบอลโลกครั้งนี้ที่จะโม้ไปอีกนานอะคือซาอุดิอาระเบียเพราะอาร์เจนตินาเนี่ยทั้งทัวร์นาเมนต์เนี่ยถ้าเขาได้แชมป์โลกนะเขาแพ้นัดเดียวคือแพ้ซาอุแล้วเขาได้แชมป์โลกทีมที่จะได้แชมป์โลกคือซาอุนี่คือเก่งกว่าอาร์เจนนะไอสัตว์ต้องแชมป์จักรวาล จริงๆ ซาอุเนี่ยอย่าลืมไปดูนะครับคลิปฟุตบอลโลกนะครับลงแล้วใน YouTube นะครับตั้งใจจริงอันนี้ไปถ่ายคลิป on สองชั่วโมงอะ on สองชั่วโมงเลยนะครับไม่อยากตัดเลยคิดว่าสี่ปีแล้วได้ไปดูบอลโลกทีก็เลยอยากให้ FC ได้ไปดูกันเปรียบเสมือนไปเที่ยวกับผมกับโกบอยนะครับอ้าวบอกกรรมการส้น ผ่านแล้วผ่านแล้วด่ากรรมการแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนไปตัดเล็บมา
เป็นไงน้องก้อยรูปเกมครึ่งแรก
เก่งมากเลยเมสซี่เก่งมากเลย
น้องก้อยเคยดูอาร์เจนตินาเล่นไหม
ไม่เคย
กับอังกฤษใครเล่นดีกว่าถ้าเทียบ
อาร์เจนตินาอาร์เจนตินา
เหรอ
อ้าว
เก่งกว่า
เธอจะไปเอา
อังกฤษปะถ้าเทียบอะน้องก้อยว่าไงเก่งกว่าไหม
ก็เก่งกว่านะ
เหรอ
เขาเขาส่งบอลแบบ
เคยดูเมสซี่เล่นปะ
ไม่เคย
อ๋อนี่ครั้งแรกเลยฮะเล่นดีปะ
ครั้งแรก เก่งอ่ะ
แล้วเอ็มบัปเป้อะ
อ้าวก็ชนะอังกฤษไงก็เลยบอกเอาเลยไง
ไม่เอาผมกับน้องก้อยไม่เชียร์ฝรั่งเศสอยู่แล้ว FC นะครับไปเชียร์อาร์เจนตินากันแล้วเดี๋ยวมาฉลองแชมป์กันนะครับจำปากนิชาไว้อาร์เจนตินาแชมป์โลกสามสมัยมั่นใจฝรั่งเศสมันดังครัวซองเว้ยไม่ใช่ฟุตบอลไอ้หนู แค่เนี้ย <laughs> เอาบุญที่กูทำมาทั้งหมดความเป็นคนดีของกู
ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
สั่งให้เอ็มบัปเป้ยิงไม่เข้า
อย่าอย่าไปยุ่งกับมัน
พลังกูมี
ไม่ต้องไปยุ่งกับพลังมันพลังมันเยอะ
กูกูทำ ทำบุญเยอะทำบุญเยอะมึงยิงไม่เข้า กู
ไม่ต้องไม่
กูทำ
กูจะทำบนกูจะทำบน
กูทำบุญเยอะ
กูจะทำบนมึงยังไง
กูทำบุญเยอะ เย้ อาร์เจนแชมป์โลกแล้วแชมป์แล้ว
แต่มึงว่าคนเขาคนรักเขาอะ
คนรักแล้วเมสซี่
มันพาคนรักจริงอะ
เย้